อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอ
กล้วยไข่เชื่อม บอกเลยวันนี้ โอ้ยชิ้นใหญ่ๆ
ตำรวจวะ
อร่อยชื่นใจ
ถ้ามันไม่จริง
ไปเอาอะไรมากินอีกแล้ว
จังเอาหนมอะไร
ฉัน เป็น แค่ เพียง พวกอารมณ์อ่อนไหว
อยากกินน้ำ กินน้ำ
กลับมา ได้ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
จ๊ะเอ๋
อย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง อย่าทำให้ฉัน รักเธอ เมื่อ เธอ
คนมาเยือนแล้ว
เอวเท่าไหร่
เอวเท่าไหร่เนี่ย
โอ้
แม่แม่แม่
เพียงพบกัน
ชอบเหรอ แต่ห้องข้าวปั้นไม่ใช่ห้องนี้นะ ห้องข้าวปั้นอยู่ในห้องนั้น จ๊ะเอ๋อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ น้องไม้ชอบไหมลูกชอบโรงเรียนประสานมิตรไหม เอ้า โรงเรียนประสานมิตรกับโรงเรียนบ้านสานฝันชอบโรงเรียนไหน จริงเหรอ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวก็ชอบน้องไม้ต้องเรียนที่นี่
สวัสดีสวัสดี
นี่
ด้วยความจริงใจ แต่คงเป็นได้แค่ฝันใช่ไหม ฉัน ขอ ขอ เธอ ได้โปรดมองผ่านฉัน เมื่อ เจอ อย่าทักกัน ช่วย
เก็บภาพร้านร้านต้องห้ามที่ไม่ต้องไปนะเมื่อก่อน
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
มาก
อย่าจูงมือได้ไหมถ้าเธอไม่รัก อย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธอ อย่ามองว่าฉันเป็นสิ่งไม่มีหัวใจ ไม่มีน้ำตา ให้ใคร อยากให้เธอรักกัน ด้วยความจริงใจ
หมดแรงเหรอ เออ ตอนเมื่อคืนนอนดึกด้วยไง นอนตั้งห้าทุ่มแล้วเอาตื่นหกโมงเช้าไง
เดี๋ยวพาเดี๋ยวจะพาไปร้านน้ำมนต์ตัดปากนะ รู้จักหรือยังร้านเนี้ย
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธอ